ข่าวด่วนกับทุกคน แดนเซอร์หมอลำดัง ดื่มน้ำจากแก้วพันแบงค์พัน FC ยื่นให้ด้านหน้าเวที เกิดอาการหายใจลำบาก ตาค้างส่งโรงพยาบาลครับ โชคดีครับ หมอรักษาอาการทัน วอนอย่าเห็นเป็นเรื่องสนุกนั่นเองนะครับ หลังจากที่เพจดังเนี่ยได้มีการโพสต์แบบนี้ขึ้นมา หลายคนก็สงสัยแล้วก็ตกอกตกใจนะครับว่าเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นอะไรยังไงหมอลำวงไหนนะครับ และอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนก็ได้รับข้อมูลข่าวสารจากแฟนๆหมอลำที่ส่งมาให้นะครับ ผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าอาร์ตธนากร หมอลำใจเกินร้อยนะครับ ได้มีการโพสต์ร่ายยาวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกว่า อุทาหรณ์ฝากถึงพี่น้องแฟนคลับ และพี่น้องศิลปินทุกท่านนะครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีน้องแดนเซอร์คนหนึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงลำเรื่อง และน้องได้ออกฉากขึ้นฟ้อนเสริม น้องได้รับทิปด้านหน้าเวที คือการพันแก้วหน้าเวทีมา1แก้ว โดยไม่รู้ว่าในแก้วเนี่ยผสมอะไรลงไปบ้าง น้องแดนเซอร์ก็กินลงไปตามปกติครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีอาการสั่นหนาวง่วงตลอดเวลา ประมาณช่วงตี 1จนถึง7โมงเช้า เกิดอาการหายใจลำบากครับ แล้วก็ตาค้างพูดไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ครับ กินอะไรไม่ได้เลย ซึ่งน้องคนนี้ครับทุกคนเคยเป็นแบบนี้และที่สำคัญ คือน้องเนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนครับทุกคนขออภัยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงมากๆ เมื่อเห็นอาการน่าเป็นห่วงนะครับ ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลให้มารับตัวเพื่อรักษาตัว ตอนนี้เนี่ยอาการอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะครับ จึงฝากเป็นอุทาหรณ์ครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเอาให้ดื่มเนี่ยช่วยนึกถึงอะไรที่ตามมาด้วย ไม่ใช่อยากจะใส่อะไรก็ใส่ตามสนุกตัวเอง พันแก้วมา 1,000 บาทนะครับ ก็ไม่เท่าการเสียสุขภาพหรือว่าเสียชีวิตนะ มันไม่คุ้มกันที่เขาดื่มไปเล่นกับคุณเลยครับนะครับ ก็คือเล่นกับคุณเลยก็คือเล่นกับกลุ่มของคุณไปเลยนะ ผลที่ตามมาเนี่ยมันเสียทั้งสุขภาพแล้วก็เสียทั้งงานระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านคุณอาร์ตธนากร หมอลำใจเกินร้อยได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าขอบคุณน้องเบิร์ตที่เฝ้าสังเกตอาการเพื่อนแล้วรีบมาแจ้ง ข้อความจากเพจน้องเบิร์ตที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านคุณอาร์ตธนากรหมอลำใจเกินร้อยได้มีการโพสต์เอาไว้นั่นเองครับทุกคนนี่ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้กับคนในวงการหมอลำนะ แล้วก็วงการศิลปินครับทุกคน คือน้องเนี่ยนะครับสรุปสั้นๆเลยคือน้องเป็นแดนเซอร์นะครับ แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยพันแก้วมาให้ นะครับพันแก้วน้ำดื่มเนี่ยแหละมาให้ แต่ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรบ้าง คือแบงค์พันไง พอคนเอาทิปมาให้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือน้องก็ทานลงไปครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าในแก้วเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีสิ่งอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาหรือเปล่านะครับจนทำให้น้องเนี่ยมีอาการหนาวสั่นนะครับจนถึง 7 โมงเช้าเห็นอาการไม่สู้ดีครับทุกคนทางด้านทีมงานเนี่ยเขาเลยมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลนั่นเองครับทุกคนแต่เคราะห์ดีโชคดีครับที่ไม่เป็นอะไรนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนด้วยอันนี้ขอเตือนทั้งสองฝั่งเลยดีกว่าครับทุกคนทั้งตัวศิลปินเองนะครับทั้งตัวคนที่หยิบยื่นของให้ศิลปินกินด้านหน้าเวทีครับทุกคนหนึ่งเลยศิลปินเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเราต้องตรวจสอบด้วยว่าในแก้วนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็คือมันตรวจสอบไม่ได้แต่อุ้มมองว่าพยายามเลี่ยงดีกว่าอาจจะทำเป็นดื่มก็ได้อันนี้คืออุ้มมองว่าไม่จำเป็นต้องดื่มให้หมดขนาดนั้นก็ได้ โหแต่มันก็สุดวิสัยอะเนาะทุกคนคือเราไม่รู้ว่าอารมณ์คนด้านหน้าเวทีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วหมอลำแต่ละคณะเขาก็มีกฎของเขานะว่าห้ามดื่มด้านหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็คนด้านหน้าเวทีเองก็ต้องให้เกียรติศิลปินด้วยนะครับเนาะให้เกียรติศิลปินแล้วก็ คือนึกถึงชีวิตเขาด้วยไม่ใช่อยากจะใส่อะไรลงไปคือทุกคนร่างกายไม่เหมือนกันเนาะยิ่งร่างกายศิลปินแดนเซอร์หมอลำเนี่ยเขาพักผ่อนน้อยอยู่แล้วเขาสุขภาพไม่ได้ดีเหมือนคนทั่วไปอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งนะทุกคนนอนดึก ทานอาหารไม่เหมือนคนอื่นก็คือทานอาหารไม่ตรงเวลาแน่นอนอยู่แล้วบางคนคือเลิกงานไปตีสองตีสามบางทีซอดแจ้งเพิ่งได้กินข้าวอย่างเงี้ยก็มีเพราะฉะนั้นร่างกายจะอ่อนแอกว่าปกติเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไปเจอ เครื่องดื่มที่มันอาจจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรต่างๆที่มันแรงจนเกินไปเนี่ยจนทำให้ร่างกายเขารับไม่ไหวเนี่ยก็สามารถอันตรายถึงชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันครับทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนาะให้กับวงการเพลงแล้วก็วงการหมอลำเลยจริงๆมี่มองว่าเขาน่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรเขาน่าจะมีกฎ นะครับเขาน่าจะมีกฎ สำหรับ ศิลปินอยู่แต่บางทีแบบ หัวหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ณตรงนั้นอะไรเงี้ยครับทุกคนอาจจะควบคุมไม่ไหวแหละเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจครับขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์เนาะให้น้องเนี่ยพึงระวังมากยิ่งขึ้นนะครับกับการที่แบบว่าโดนหยิบยื่นอะไรให้ด้านหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็ขอส่งกำลังใจครับทุกคนไปให้ด้วยกันแล้วกันนะครับในส่วนของอิ่มข่าวกระแสเองครับก็ เรามองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับเหมือนที่เพจเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้นี่แหละคือไม่ใช่ประเด็นที่จะเอาไป เขาเรียกว่าอะไรไปด่าไปอะไรก็คือมองว่ามันเป็นอันตรายถึงชีวิตให้พึงควรระวังมากกว่านั่นเองครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆนะจากทางด้าน FC แฟนคลับคุณแม่อุมาพรนะครับที่มีการส่งข้อมูลข่าวสารมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณ มากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝุ่นเยอะอะไรต่างๆนะทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันเนาะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของอิมเองนะขอเป็นกำลังใจครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้น้องด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกับอิมโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับใครที่อยากจะเตือนศิลปินที่คุณรักพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่รักศิลปินก็สามารถส่งคลิปนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ไปให้ได้เลยครับทุกคนเนาะเหตุการณ์นี้ก็ถูกตีแผ่กำลังถูกตีแผ่บนสื่อโซเชียลเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเค นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับรักทุกคนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เนาะจะเอาข้อความของFacebook ท่านนี้เนี่ยมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนก็แล้วกันนะครับ